เพราะงั้นแล้ววันนี้เราจะมาพูดจนถึง MBTI แล้วก็จะพูดถึงประเด็นหลักเลยที่เป็นชื่อคลิปว่าทำไมผมถึงบอกทุกคนว่าเออ <laughs> เลิกใช้ MBTI เถอะไปใช้อย่างอื่น MBTI MBTI คืออะไร MBTI คืออะไรอะทุกคน MBTI ย่อมาจาก Myers-Briggs Type Indicator เนาะชื่ออังกฤษสำคัญมากเพราะเดี๋ยวเราจะพูดถึงชื่อในนี้บ่อยประมาณนึงหมายถึงว่าองค์ประกอบของชื่อในนี้ซึ่ง MBTI เนี่ยเป็นจริงๆเป็นเครื่องมือวัดบุคลิกภาพทางจิตวิทยาเนาะที่จะแบ่งบุคลิกภาพเป็นสิบหกแบบมีแบ่งสี่ด้านแล้วก็มาไขว้กันเนาะกลายเป็นสิบหกแบบคุณรู้ป่าวว่าจริงๆแล้วเว็บแต่ละเว็บมันยังใช้ไม่เหมือนกันเลย <laughs> ผมตอนที่ผมนั่งถามว่า MBTI คืออะไรอะบางอันยังเขียนนิยามแบบไม่ตรงขนาดนั้นเลยอะสำหรับผมนะอ่ะเราอ้างอิงจากเว็บของ Earl Winner เนาะซึ่ง Earl Winner ก็คงอ้างอิงจากที่อื่นมาอีกทีแหละผมขี้เกียจจะไปนั่งหาว่าเขาอ้างอิงมาจากไหนบ้างเนาะมี extraversion introversion sensing intuition thinking กับ feeling แล้วก็ judging กับ perceiving เนาะเป็นเหมือนมาตรละสองอันมาตรละสองอันมาตรละสองอันรวมกันเป็นแปดอันอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยๆค่อยๆไปเป็นสิบหกแบบผมก็อยากให้รู้พื้นฐานว่าโอเคจริงๆแล้ว MBTI ตามนิยามหรือตามที่ทางวิชาการอ้างอิงกันเขาหมายถึงอะไรเนาะซึ่งมันก็คือแบบวัดบุคลิกภาพแบบหนึ่งจริงๆมันก็แค่นั้นแหละทุกคนทำก็คงจะรู้สึกว่ามันก็มันก็ดูเป็นมาตรที่ดูดีอะไรเงี้ยแบบว่าวัดบุคลิกภาพได้ก็มีความตรงอยู่บ้างเนาะก็ตรงดีก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรกับมันเออแบบมีหลักการมีทฤษฎีอ่า MBTI มีทฤษฎีด้วยนะครับทุกคนเห็นว่าผมจะมาหวดมันแต่จริงๆมันมีทฤษฎีรองรับจริงๆนะอาจจะไม่ได้พูดถึงเท่าไหร่เพราะว่าผมไม่ได้จะมาโปร MBTI ว่ามันว่ามันดี <laughs> ผมจะมาหวดว่าทำไมมันไม่ดีซึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วมาตรมาตรวัดตัวนี้ MBTI เองอ่ะมีปัญหาในหลายๆด้านค่อนข้างมากเลยทั้งในฝั่งของความแม่นยำก็ในฝั่งของ background ทฤษฎีมันด้วยที่เดี๋ยวจะไปพูดถึงกันก่อนอื่นเลยก่อนที่ทุกคนจะเริ่มหวดกันว่าแบบ MBTI มันดีหรือไม่ดีเรามานั่งกลับมานั่งคิดกันก่อนว่าเราจะทำกันไปทำไมเนี่ย MBTI ทุกคนเคยสงสัยกันปะว่าทำทำไมวะ personality test ทำทำไมวะ MBTI หรือ personality test อย่างอื่นอะไรเงี้ยกุญแจ อะไรอีกตั้งตั้งมากมายกรุ๊ปเลือดอะไรเงี้ยทำไปทำไม ซึ่งพวกนั้นก็ก็เป็นเรื่องนึงเนาะแต่ว่าอันนี้เราพยายามหาจากงานวิจัยที่เฉพาะมาเลยว่า MBTI เนี่ยทำไมคนถึงชอบหรือทำไมคนถึงเลือกที่จะทำอันนี้มาจากงานวิจัยหนึ่งชื่อว่า An Analysis to Reason for the Popular of MBTI งานวิจัยทั้งหมดที่เราพูดถึงเราจะแปะลิงก์ให้เนาะบางอันที่ไม่มี access คุณก็ไปหาทางเข้ากันเอาเองสายวิจัยคุณรู้วิธีเข้าอยู่แล้วเออไม่มีคุณก็อ่าน abstract เอาส่วนใหญ่เราก็อ่าน abstract เราจะมีแค่บางตัวที่เราลงไปอ่านข้างในจริงๆซึ่งเดี๋ยวเราก็จะพูดถึงนิดนึงเหมือนกันเป็นงานปี สองพันยี่สิบสาม มั้งก็คือจริงๆในตัวงานนี้เขาพูดถึงว่าทำไมคนถึงเลือกที่จะทำหรืออยากที่จะทำเขาว่ามีพูดถึงว่าอิทธิพลทางสังคมเป็นส่วนหลักส่วนหนึ่งเลยที่ทำให้คนอ่ะเลือกที่จะเข้าไปทำมันเพราะว่าคนอ่ะพูดถึง MBTI กันค่อนข้างเยอะขึ้นมาแล้วก็พูดถึงหลายๆครั้งเนาะคือบางครั้งบางทีเราฟังครั้งแรกเราไม่ได้อยากที่จะลงไปทำมันหรอกแต่เหมือนเราฟังไปหลายๆครั้งอะต่อให้ไม่อยากทำเราก็จะจำมันได้ว่า MBTI คือ personality test อะไรเงี้ย MBTI MBTI คือแบบแบบว่าบุคลิกภาพ เราจะจำมันได้เองโดยอัตโนมัติเมื่อมีคนพูดถึงมากพอ หลังจากนั้นพอมาถึงวันนึงอ่ะวันนึงที่เราอยากจะทำขึ้นมา ไม่ว่าจะด้วยอะไรก็ตามเนาะเออเราก็จะเข้าไปทำแล้วเราก็รู้สึกว่ามันตรงด้วยเหตุผลบางประการ แล้วเราก็จะกระจายมันด้วยตัวเองเนี่ยแหละไอ้ลูกโซ่เนี้ยมันทำให้ MBTI มันเป็นที่นิยมขึ้นมาได้ค่อนข้างเยอะเนาะมีอีกอันนึงซึ่งอันนี้ไม่ได้เป็นงานวิจัยนี่เป็นความเห็นของเราบวกกับการที่แบบไปอ่านพวกวิเคราะห์เว็บอื่นอะไรเงี้ยซึ่งก็ไม่ได้มีแหล่งอ้างอิงเนาะอันนี้ต้องบอกก่อนถ้าไหนมีอ้างอิงเราจะบอกอันไหนไม่มีเราก็อาจจะพยายามเตือนแบบนี้ไว้ ซึ่งตามความเห็นของเราแล้วก็รวมถึงเว็บอื่นๆที่มีคนชอบพูดถึงกันคือเขาบอกว่าจริงๆคนเราอ่ะมันต้องการคำอธิบายให้กับตัวเองอยู่แล้วว่าตัวเองอ่ะเป็นคนแบบไหนแล้วจะเหมาะกับอะไร เราเองอ่ะที่ชอบจะยืนยันคุณค่าของตัวเองเนาะ value ของตัวเองว่าเราเอ้ยเป็นคนมีคุณค่าไหมว่าเรามีความถนัดด้านไหนกันแน่อะไรเงี้ยเออซึ่งจริงๆแล้วแบบว่าไม่ไม่รู้มีใครเป็นเหมือนกันไหมแต่ของเราเองอ่ะมีช่วงหนึ่งเหมือนกันที่แบบว่าเราก็จะชอบไปถามคนอื่นว่าแบบคิดว่าเราเก่งด้านไหนคิดว่าเราเป็นคนยังไง บางทีเราก็ถามเพราะว่าเราอยากได้มุมมองที่คนอื่นมองเราเนาะเราอาจจะรู้อยู่แล้วว่าเราอ่ะคิดว่าเราเป็นคนแบบไหนแต่เราก็อยากรู้ว่าแล้วคนอื่นนะซึ่งเราว่าแบบทดสอบมันก็ work กับตัวเราเองในเชิงประมาณนี้เหมือนกันว่าแบบเออเราก็อยากรู้ว่ะว่าเราน่าจะเป็นคนประมาณไหนโอเคเราอาจจะคิดของเราเองเราถามคนอื่นแล้วก็อาจจะมี test ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวแปรที่จะช่วยบอกเราว่าเราเป็นคนยังไงกันแน่ซึ่งส่วนตัวเราไม่ได้หมายหรอกว่าเราต้องอยู่ category ไหนไม่เคยมีความคิดว่าเราอยากจะเป็น category นี้ตั้งแต่ต้นหรือเราเป็น category นี้แล้วเรารู้สึกว่าเราภาคภูมิใจไม่มีเลยอันนี้ส่วนตัวเอออยากให้มันแบบละเอียดละเอียดเข้าไปเลยอะไรเงี้ยหลังจากที่เรารู้แล้วเนาะว่าทำไมเราถึงได้อยากที่จะรู้ personality ของตัวเองถัดไปเราจะมาบอกว่าทำไม MBTI มันเป็นอะไรที่เราไม่อยากให้ทุกคนใช้กันซึ่งอันนี้บอกก่อนว่านี้เราอ้างอิงจากบทความประมาณ สองสาม บทความเนาะบทความที่มีอ้างอิงที่ค่อนข้างใช้ได้ประมาณหนึ่งเราว่ามันเขียนได้ครบถ้วนอยู่แล้วอยากให้ทุกคนไปลองอ่านกันอันนี้เป็นบทความแรกของคณะเราเองจิตวิทยาจุฬานี่ก็เป็นอาจารย์เราเองเหมือนกันรองศาสตราจารย์สักพัฒน์งามเอกเนาะอาจารย์ที่สอนเรื่อง testing เรื่องความแม่นยำของมาตรวัดนี่แหละแล้วอาจารย์ก็มาพูดถึงเรื่องนี้ความแม่นยำของมาตรวัดเออ MBTI เป็นมาตรวัดหนึ่งเนาะกับอีกบทความหนึ่งก็คือของ The Matter เนาะเราชอบอันนี้ส่วนตัวเราชอบ The Matter ที่แบบว่าพยายามเขียนอะไรที่ปกติไม่ค่อยเขียนกัน <laughs> เป็นเป็นบทความที่แบบเออแบบเรื่องโซเชียลเรื่องจิตวิทยาเยอะดีแต่บางอันก็มี reference ที่เป็นงานวิจัยบางอันก็ไม่มีส่วนใหญ่ก็หยิบจากเว็บต่างประเทศเนาะเราว่าเขาเขียนได้ก็ค่อนข้างมีประเด็นที่น่าสนใจอ่ะอย่างนั้นแล้วกันจริงๆถ้าเกิดใครชอบอ่านงานวิจัยหรือใครที่แบบสนใจในจิตวิทยามากๆสนใจในมาตรวัดเราจะแนะนำของอาจารย์สักพัฒน์เนาะเราจะไม่ได้พูดถึงทั้งหมดเนาะเพราะอาจารย์อ้างอิงงานเยอะมากแล้วก็รู้สึกว่ายากหมายถึงว่ายากสำหรับตัวเราในการที่จะไปตามอ่านอะไรเงี้ยไม่ได้แตะจิตวิทยามานานและโอเคเราจะพูดถึงประมาณสอง key หลักๆของที่อาจารย์เขียนไว้เนาะ key เรื่องแรกก็คือเรื่องของทฤษฎีก็คืออันนี้เลยแถวๆประมาณเนี้ยใครใครจะมาตามอ่านก็มาอ่านแถวๆนี้แล้วกัน key เรื่องที่สองคือความแม่นยำอันแรกที่จะพูดถึงคือทฤษฎีเนาะทฤษฎีต้องบอกว่า MBTI เนี่ยมันชื่อย่อมันคืออะไร Myers-Briggs Type Indicator Myers-Briggs เนี่ยคือชื่อของคนก่อตั้ง หรือคนที่คิดไอ้แบบทดสอบนี้ขึ้นมา Type Indicator MBTI เนี่ยมันเป็น base จากทฤษฎีของ Type Theory เนาะมันเป็น school หนึ่งในการทดสอบบุคลิกทางจิตวิทยาว่าแบบ Type Theory หรือบุคลิกเอกลักษณ์เนี่ยเขาจะเชื่อแล้วเขาก็จะพยายามพัฒนามาตรวัดทั้งหลายอะให้แบ่งคนหลายๆคนอะให้ไปอยู่ในกลุ่มเดียวกันมันคือเหมือน categorize คนอะนั่นคือ base ทฤษฎีของ Type Theory เนาะแต่มันจะมีอีกทฤษฎีหนึ่งอีก school หนึ่งเขาเรียกกันว่า Trait Theory บุคลิกลักษณะชื่อไทยยากจังเลยไอ้บุคลิกลักษณะหรือ trait theory เนี่ยเขาจะพยายามเน้นไปที่บุคลิกภาพของแต่ละคนเนาะให้เหมือนเป็นตัวเลขที่วิ่งบนเส้นเออให้มันให้มันคล้ายๆแบบสเปกตรัมของสีอะไรเงี้ยที่มันจะมีความละเอียดมีความแบบว่า vary กันอ่ะไม่ใช่แบบว่าหนึ่งอันไปอีกหนึ่งอันมันคือความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงอะไรประมาณนั้นโดย base ของทฤษฎีแล้วทั้งสองแบบนี้มันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่แล้วเนาะจากที่ทุกคนฟังซึ่งปัญหาของไอ้ทฤษฎีสองทฤษฎีเนี้ยมันทำให้เกิดปัญหาหนึ่งที่เกิดกับมาตรวัดตัวนี้เนาะก็คือว่าเรื่องของการกระจายตัวคะแนนของ personality อันนี้ทุกคนต้องระวังเพราะว่าจะแตกกันแน่นอนเพราะมันจะเป็นเกี่ยวกับสถิตินิดหน่อยเดี๋ยวเราจะแชร์รูปหนึ่งให้ดูอ่าอันนี้คือรูปของกราฟสองกราฟเนาะกราฟหนึ่งเนี่ยเป็นเป็นกราฟภูเขาลูกเดียวจำไว้ว่าเป็นภูเขาลูกเดียวกับภูเขาสองลูกซึ่งถ้าเกิดว่าเป็น type theory เนี่ยหรือหรืออย่างของ MBTI เองนั่นแหละคือเขาจะพยายามแบ่งบุคลิกให้ออกเป็นสองกลุ่มเนาะเพราะงั้นแล้วคะแนนเวลาเราทำไอในมาตรของ extrovert หรือ introvert บาบาบาถึงแล้วบาบาบาอะไรเงี้ยที่แบ่งออกเป็นคู่แบ่งเป็นคู่แบ่งเป็นคู่อย่างนั้นคะแนนของคนที่ได้จริงๆแล้วอ่ะมันควรจะกระจุกอยู่สองลูกถูกปะ เพราะว่ามันจะได้แบ่งคนออกได้ชัดเจนนั่นคือความหมายของ bimodal หรือไอ้ภูเขาสองลูกนั่นแต่ว่าคะแนนของ MBTI จริงๆแล้วอ่ะมันดันได้ตามแบบภูเขาลูกแรกซึ่งมันไม่ตรงกับทฤษฎีเพราะงั้นแล้วถ้าเกิดว่าคะแนนของ MBTI จริงๆแล้วตรงกับตามภูเขาลูกแรกอ่ะแปลว่าเวลามันแบ่งครึ่งอ่ะหรือมันแบ่งว่าคนไหนอยู่กลุ่มไหนอ่ะมันก็จะแบ่งแบบละเว้นคนที่อยู่ตรงกลางๆของคะแนนนั้นๆอ่ะว่าเอ้ยสมมุติว่าเราได้สักห้าสิบอะไรเงี้ยหรือแบบสี่สิบเก้าอะไรเงี้ย เราจะอยู่ทางไหนวะหรือแบบสี่สิบเก้า ห้าสิบเอ็ดอะไรเงี้ยมันก็แบบดูใกล้กันไปหมดอะเวลามันก็อาจจะหั่นทีนึงแล้วก็อ่ะเราไปอยู่ด้านนึงหั่นอีกทีนึงเอ้ยเราไปอยู่อีกด้านนึงแล้วอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ดูจะแบบว่าแปลกๆในเชิงทฤษฎีของมันเองอยู่แล้วเขาเรียกว่ามันเหมือนมันเหมือนคนที่อยู่ตรงกลางคนที่ได้คะแนนกลางๆอ่ะจะถูกละเลยไปเนาะซึ่งถ้าเกิดว่ามันตรงตามทฤษฎีก็คือมันถูกแบ่งเป็นสองฝั่งคนก็จะไม่ค่อยอยู่ตรงกลางเยอะคนที่อยู่ตรงกลางก็จะไม่ถูกละเลยเยอะขนาดนั้นอะไรแบบนั้นอันนี้เป็นเรื่องแรกที่ MBTI ไม่ work อันนี้เป็นเรื่อง stat เนาะของมันว่าด้วยความกระจายของมาตรวัดมันไม่ดีอ่าอันนี้คืออันแรกอันที่สองที่เราจะพูดถึงก็คือเรื่องความแม่นยำของมาตรซึ่งอันเนี้ยเราจะพูดถึงสองอย่างก็คือ validity กับ reliability เนาะชื่อไทยไม่มั่นใจชื่อไทยเหมือน validity น่าจะแปลว่าความเที่ยง rely น่าจะแปลว่าความตรงหรืออะไรสักอย่างแล้วแต่สกูหรือเราจำผิดเองก็ไม่มั่นใจ validity เนี่ยเรามาดูตามรูปนี้ดีกว่าเราว่ารูปนี้อาจจะอธิบายได้โอเคเนาะถ้าเกิดว่ามาตรวัดนี้เป็นมาตรวัดที่ดีจะเป็นแบบรูปข้างล่างก็คือว่าคะแนนน่ะกระจุกอยู่ในจุดที่เราต้องการเนาะสมมติว่านี่คือการปาเป้าอะเป้าตรงกลางอะคือสิ่งที่เราอยากได้ถูกป่ะถ้ามันทั้ง rely และ valid แปลว่าเป้าจะทั้งตรงจุดตรงกลางและกระจุกอยู่ในจุดที่เราจุดที่เราอยากได้เวลาเรียกอะ valid ที่เราบอกว่ามันคือความเที่ยงเออสักอย่างอะ validity อะมันคือการที่เป้าอะไปอยู่จุดที่เราต้องการได้เนาะส่วน rely อะคือเป้าไม่กระจายออกไปมากจนเกินไปอย่างโอเคกราฟแรกกราฟข้างล่างเนี้ยอ่ากราฟมุมขวาเนี้ยมันคือทั้ง rely แล้วก็ valid เนาะอย่างที่เห็นภาพได้ชัดที่สุดก็คือไออันซ้ายซ้ายล่างนี้ซ้ายล่างนี้คือ rely ก็คือว่ามันปาแล้วมันกระจุกกันแต่มันไม่ตรงเห็นปะสิ่งที่มันควรจะอยู่มันควรจะอยู่ตรงกลางแต่มันไปอยู่ริมขวาซึ่งอันเนี้ย not valid แต่ rely อันข้างบนด้านขวาเนาะมันคือ unrely but valid valid ยังไง valid ก็คือว่าลูกดอกเนี้ยปามีเข้าเป้านะเออมันไม่ใช่ว่ามันไม่มีความตรงอยู่ในนั้นมันมีความตรงอยู่แต่มันไม่เที่ยงเลย เพราะว่าแบบว่าเออปาสิบครั้งเข้าหนึ่งทีอะไรเงี้ยแล้วไอ้เก้าครั้งที่เหลือก็คือกระจายแบบเละเทะไม่ได้อยู่กันใกล้ๆด้วย อันนี้คือเรียกว่า valid ไม่ rely เอออันสุดท้ายคือไม่ตรงเป้าแล้วก็ไม่ได้กระจายอยู่ด้วยกันด้วยเออเรียก unreliable unvalid ซึ่งส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยพูดถึงกัน เราแค่จะบอกว่า MBTI อ่ะเป็นมาตรวัดที่ valid สูง แต่ว่า rely ห่วย เพราะมันถูก test ในหลาย ๆ งานวิจัย แล้วก็ถูกพูดถึงในหลาย ๆ งานวิจัยด้วยว่ามันเป็นแบบนั้นจริง ๆ เดี๋ยวทีนี้เราอาจจะต้องพูดถึงงานวิจัยกันสักนิดนึง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าตามทฤษฎีของตัว trait theory อ่ะก็คือว่าบุคลิกเราแบ่งออกเป็น part part ไปเลยเนาะแบบว่าโดนแยกไปอันนั้นอันนึงแยกไปอันนี้อันนึงอะไรเงี้ยเพราะงั้นแล้วจริง ๆ แล้วอ่ะมันควรจะต้องคงที่ตามทฤษฎีไม่พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นจริงมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็แล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่อะไรหลาย ๆ อย่าง ไม่ได้research มาตอบไม่ได้ แต่ตามทฤษฎีแล้วมันควรจะต้องคงที่เนาะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือ <laughs> มันไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่ เราเลยตีว่ามาตรวัดนี้มันแบบไม่ค่อย rely โอเค มันมีงานวิจัยหนึ่งที่พูดถึงแบบเรื่องของการ test retest เนาะ test retest คือการแบบว่าทำ test หนึ่ง test ไป แล้วก็กลับมาทำ test นั้นอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยแบบโดยเวลาที่ผ่านไปหรือแบบว่าทำอีกหลาย ๆ ครั้งอะไรอย่างนั้น test retest reliability of continuous score on MBTI เอาจริงๆมีมีหลายงานเนาะแต่ว่าพูดถึงงานนี้เป็นงานหลักแต่ว่าเดี๋ยวจะมีพูด remark ให้นิดนึงเนาะซึ่งในงานนี้มันบอกว่าจากการทำ test retest ในช่วงเวลาแปด week ให้คะแนนต่ำกว่าที่ควรจะเป็น อันนี้คือจากที่ผมไปอ่านในรายละเอียด เขาไม่ได้เขียนไว้ขนาดนั้นว่ามันจะเปลี่ยนแปลงภายในสี่ week แต่แบบตัว article ที่อาจารย์ผมเขียนนะเขามีพูดถึงอยู่ว่าบุคลิกภาพจะเปลี่ยนไปภายในประมาณสี่ week ถ้าเกิดว่าทำ test retest อะไรประมาณนั้น แล้วก็มีอีกงานนึง อันนี้ของ Sutter Evans ก็ทำหัวข้อคล้ายๆกันเลย Test Retest of MBTI Examination of Dominant Functioning ก็พูดถึงในเชิงว่าเขาทำใน period ยี่สิบ เดือน เขา test หนึ่งที แล้วก็ผ่านไป ยี่สิบ เดือน แล้วก็ค่อยมา test อีกหนึ่งที ผ่านอะไรไปเยอะมาก ก็มีความไม่ได้ตรงขนาดนั้นเหมือนกัน พูดไปในทางเดียวกันแล้วกัน ซึ่งก็นั่นแหละ พอตามที่เราบอกเนาะว่าโคตรไม่ตรงกับทฤษฎีแบบว่าทำ test retest ก็ห่วยอะไรเงี้ยหรือแบบอ่ะอย่างที่คุณแมวเจอก็แบบว่าชอบได้สลับสลับกัน แล้วก็อีกหลาย ๆ คนที่ก็เคยได้ในแบบนั้น ซึ่งก็อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวเพิ่มเข้าไปเนาะส่วนหนึ่งมันมาจากการที่ตัวมาตรวัดนี้มันแบ่งคนเป็นแค่ สอง ประเภท บทความของอาจารย์เนี่ยก็จะมีพูดถึงอยู่อันนึงว่าจริง ๆ แต่ก่อนอะ MBTI อะมันเคยประเมินแบบตัว X ด้วยนะ ก็คือปกติมันจะมีแค่ สอง ตัวอักษรถูกปะเป็น E ไม่ก็ I เป็น S ไม่ก็ N เป็น T ไม่ก็ F เป็น J ไม่ก็ P อะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันจะต้องประเมินอยู่แค่นี้ แต่ในช่วงแรก ๆ ที่มีการออก MBTI ออกมา มันคือมีแปลผลด้วยตัว X ในไอ้ระหว่างมาตรสองมาตรนั้นด้วย แต่ว่าเหมือนคนไปอ่านแล้วไม่เข้าใจ ซึ่งจริงๆแล้วการแปลผลว่าแบบเออคุณยูเป็นคนตรงกลางนะ ของไอ้มาตรสองมาตรเนี่ยมันอาจจะให้ความเป็นจริงที่มากกว่าอย่างที่เราบอกเนาะตามไอ้กราฟนั่นพอคะแนนคนมันกระจุกอยู่ตรงกลางเยอะการแปลผลเป็น X อ่ะมันทำให้ไม่ได้left out คนที่อยู่ตรงกลางว่าเออยูเป็นซ้ายไม่ก็ขวาแหละอะไรเงี้ยแต่ก็อย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้เนาะมันไม่มีหรอกไอ้ตัว X ที่โผล่ขึ้นมาเนี่ยคนถ้าเกิดอยู่ตรงกลางคนก็จะโดนหักไปอยู่ซ้ายไม่ก็ขวาสักอันหนึ่งซึ่งเอาจริงๆ แฟร์กับอ่า sixteen personality เนาะเขามีให้คะแนนมาเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะซึ่งทุกคนก็ไปดูได้ว่าแบบโอ้ตัวเองเป็นประมาณนั้นขนาดไหนอะไรเงี้ยแต่เขาก็ไม่ได้พูดถึงอยู่ดีว่าอ่าแล้วอีกด้านนึงอะหรือแบบถ้าเกิดว่าเรา shift ไปอีกเป็นอีกนั้นนึงเราจะเป็นบุคลิกภาพแบบไหนอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปนั่งตามดูเองซึ่งเพราะคนปกติก็ไม่รู้หรอกอันนั้นนั่นคือนั่นคือ key ของ MBTI ที่ทำไมเราถึงบอกว่ามันไม่ดีสรุปสั้นๆว่าทำไม MBTI สำหรับเรามันถึงไม่ดีหนึ่งก็คือว่าตัวคะแนนมันเองอ่ะไม่ได้ relate กับสิ่งที่มันควรจะเป็นเนาะตามทฤษฎีของมันมันควรจะต้องแบ่งออกเป็นสองกลุ่มได้แต่คะแนนมันจริงๆมันก็คือกลุ่มเดียวแหละกับอย่างที่สองก็คือว่าความห่วยแตกของมาตรแทนที่มันจะตามความเป็นมาตรวัดบุคลิกภาพเนาะมันควรจะทั้งเที่ยงและทั้งตรงมันควรจะเป็นไอ้รูปรูปนั้นอะไอ้รูปอันล่างขวาแต่มันไม่ไง <laughs> มันเป็นแบบว่าอันอัน อันบนขวาแทนอะซึ่งซึ่งแบบเออทุกคนเห็น ปาเป้าแบบนี้ทุกคนก็น่าจะเข็ดขยาดทุกคนก็ไม่น่าจะอยากปาเป้าได้แบบนี้อยากจะปาเป้าได้แบบอันล่างถูกปะล่ะซึ่งนั่นคือความห่วยอย่างที่สองของ MBTI ที่เราบอกว่าทุกคนใช้อย่างอื่น <laughs> ใช้อย่างอื่นได้โปรดเออเดี๋ยวจะพูดถึงอีกทีว่าใช้อย่างอื่นเนี่ยเรามีอะไรอยากให้ทุกคนใช้เนาะมันมีอยู่มีอยู่แล้วเราว่ามันดีเดี๋ยวจะไปพูดถึงกันแต่โอเคถ้าเราบอกว่ามันห่วยขนาดนี้แล้วงานวิจัยก็บอกมาว่ามันห่วยแล้วอะไรทำให้มันดังได้ขนาดนี้นอกจากอิทธิพลทางสังคมหรือว่าการถูกพูดถึงบ่อยๆอะไรเงี้ยซึ่งการที่มันจะถูกพูดถึงบ่อยๆมันก็ต้องมาจากการที่คนชอบมันหรือคนเชื่อในมันเนาะซึ่งแล้วอะไรอะอะไรอะถ้าถ้าเราบอกว่ามันห่วยแล้วทำไมคนถึงยังเชื่อมันในมันในมันอยู่เยอะขนาดนี้เนาะอย่างแรกเลยที่เราว่าทุกคนน่าจะพอเข้าใจได้เนาะแล้วมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ทุกคนชอบมันมั้งไม่รู้เหมือนกันก็คือว่ามันเข้าใจง่ายเออมันก็แบบบุคลิกภาพเราสามารถสรุปได้ด้วยสี่ตัวอักษรอะโอ้มันสบายแต่ว่าเออเอาไปคุยกับใครก็รู้เรื่องอะไรเงี้ยแบบเอ้ยคุณเป็นบุคลิกภาพแบบไหนอ๋อผมเป็นอันนี้ครับอ๋อผมเป็นอันนี้ครับอะไรเงี้ยแล้วคนก็เข้าใจตรงกันว่าอ๋อคุณเป็นบุคลิกภาพแบบนี้ซึ่งมันอาจจะไม่ค่อยจริงสักเท่าไหร่เพราะว่าบุคลิกภาพอย่างที่บอกเนาะมันถูกแบ่งออกเป็นสิบหกประเภทแต่ว่าบุคลิกภาพคนจริงๆมันถูกแบ่งเป็นแค่สิบหกประเภทหรือเปล่าอะคนเรามีแค่สิบหก type จริงๆเหรอเราว่ามันก็คงไม่อะไรเงี้ยมันก็คงมี detail อะไรบางอย่างที่มันไม่ค่อยตรงแล้วการที่คน assume ว่ามันเป็นอย่างนั้นมันก็จะทำให้เกิดภาพอะไรบางอย่างที่มันผิดแปลกออกไปได้เนาะแล้วก็จริงๆแล้วด้วยตัวของคนเองอ่ะมันชอบ stereotype เนาะอ่ะพูดอธิบายศัพท์ stereotype หนึ่ง stereotype คือการแบบว่าเหมือนมองคนเป็นกลุ่มเหมือนมองแล้ว label ไปว่าอ๋อคนแบบนี้เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันมันอธิบายได้ลึกกว่านั้นแต่ว่าเราไม่ลงลึกแล้วกันเอาเป็นว่าแบบคนจะชอบมองคนเป็นกลุ่มๆหรือชอบมองอะไรที่เป็นกลุ่มๆเพื่อประหยัดความจำประหยัดแรมอ่ะเออเหมือนซิปซิปซิปแล้วก็บอกเออมองไกลๆแล้วก็ประมาณนี้แหละคนประมาณนี้เป็นประมาณนี้แหละอะไรเงี้ยนั่นนั่นคือนั่นคือความเป็น stereotype ที่เราต้องการจะหมายถึงเนาะแล้วพอมีอะไรที่มันมาช่วย grouping บุคลิกภาพของคนให้คนก็จะชอบเออมันคุยง่ายไงมันมองไกลๆแล้วมันก็อ๋อประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละเหมือนที่เราบอกกันตะกี้ตัว MBTI มันก็เลยดังขึ้นมาเนาะอันที่สองคือเรื่องของ Barnum Effect ทุกคนอาจจะไม่ใช่ทฤษฎีที่ทุกคนเคยได้ยินกันมามากขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นอะไรที่เราว่าคนที่ใช้จิตวิทยาอาจจะพูดถึงมันบ่อยอันนี้เราหยิบเรื่องของ Barnum ส่วนหนึ่งมาจากที่บทความของ The Matter เนาะเรื่องว่าทำ personality test เชื่อได้แค่ไหนว่าโดยหลักจิตวิทยาที่ทำให้เราเชื่อบททดสอบบุคลิกภาพโอ้ยลิ้นพันพูดถึง Barnum ก่อนจริงๆ Barnum Effect อ่ะมันคือการใช้คำที่พูดถึงบริบทกว้างๆซึ่งไอความที่บริบทกว้างๆนี้มันก็จะตรง กับคนส่วนใหญ่หรือคุมคนส่วนใหญ่ไปหรือคุมทุกคนเลยด้วยซ้ำเอออย่างเช่นแบบว่าเราบอกว่าเออเนี่ยจริงๆแล้วคุณเป็นคนเงียบนะแต่พอคุณอยู่กับเพื่อนอ่ะคุณก็จะชอบพูดขึ้นมาพูดไม่หยุดเลยมันก็แบบกวาดคนไปประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะไรเงี้ยเออการพูดอะไรประมาณเนี้ยหรือแบบจริงๆแล้วคุณเป็นคนนิ่งๆนะแต่พอคุณโกรธเนี่ยคุณเป็นคนแบบว่าอารมณ์ร้อนอะไรอย่างนั้นนะหรือแบบว่าพอคุณโกรธแล้วคุณคุณเป็นคนไม่ยอมคนเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเออกวาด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 เอาตะกี้อาจจะไม่ได้กวาดมากเพราะเราไม่ได้จดตัวอย่างของบาร์นัมมาเนาะแต่โอเคมันก็คือข้อความประมาณนั้นอะแล้วเราก็จะเชื่อข้อมูลแบบนั้นแหละ ข้อมูลที่แบบมันมีบางมุมนึงของข้อความนั้นอะมันตรงกับเราเราก็จะคิดเลยไอ้เนี้ยเขียนมาให้เราแน่นอนข้อมูลเนี้ยเขียนมาให้เรามันตรงกับเรามันหมายถึงเราแน่ๆอะไรเงี้ยทั้งจริงๆแล้วมันอาจจะตรงแค่แบบหนึ่งในสิบของข้อความนั้นอะซึ่งหนึ่งในสิบก็คือต่ำกว่าการปาเป้าอะคุณมันไม่น่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าเราเชื่อได้แต่จริงๆมันสมองเรา work แบบนั้นหนักกว่านั้นคือถ้าเกิดว่าเป็นข้อความที่เป็นแง่ดีนะเรายิ่งเชื่อมันหนักกว่าเดิมอีกเพราะธรรมชาติอะธรรมชาติของคนเลยนะเราอยากจะเชื่อว่าเราเป็นคนดีเหมือนเวลาเล่น werewolf อะเราทุกคนเราก็พูดหมดแหละว่าเราเป็นคนดี ข้างในเราเป็นอะไรก็อีกเรื่องนึงธรรมชาติของมนุษย์ไม่มีใครอยากคิดว่าตัวเองเป็นคนชั่วหรอกเราอยากเชื่อว่าตัวเองเป็นคนดีเพราะงั้นแล้วเราอะเวลาเราเจอข้อมูลที่มาพูดถึงเกี่ยวกับตัวเราเนาะเราก็จะมีแนวโน้มที่จะเชื่อข้อมูลที่บอกว่าเราเป็นบวกมากกว่าเป็นลบการที่แบบเชื่อข้อมูลที่เป็นทางบวกมากกว่าทางลบหรือเป็นทางแบบปกติก็คือเรื่องของ confirmation bias เนาะเชื่อในสิ่งที่เราอยากจะเชื่อนั่นคือ confirmation bias แบบคร่าวๆก็ทั้ง Barnum effect แล้วก็ confirmation bias เนาะมันคอมโบกันเราก็เลยจะชอบเชื่อในข้อความที่บอกว่าเราดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เราจะเชื่อเลยว่ามันจะเกิดมาให้เราซึ่งโอเคเราไม่ได้บอกว่า MBTI จะให้ผลแบบนั้นเสมอแต่คนที่เอามาตร MBTI ไปตีความทำเป็นเว็บอะบางทีเขาอาจจะทำให้คนรู้สึกแบบนั้นได้คำมันคล้ายๆกับแบบพวกดูดวงหรือแบบว่าดูดวงอาจจะอาจจะมีศาสตร์อะไรของมันอยู่ข้างในนั้นนะเราไม่รู้หรอกแต่แบบว่าไอ้แบบพวกดูราศีประจำเดือนอะไรอย่างนั้นอะดูนิสัยดูกรุ๊ปเลือดอะไรพวกนั้นอะมันก็คืออะไรแบบนั้นแหละมันคือ Barnum Effect สำหรับเรา มันคือการเขียนกว้างๆรวบๆเพื่อให้มันตรงกับคนส่วนใหญ่ด้วยสองอย่างนั้นแหละที่ว่ามาเนาะมันทำให้ MBTI มันยังยืนยง <laughs> มาได้นานขนาดนี้ไม่จำไม่ได้แล้วมันออกมาตั้งแต่ปีไหนแต่นานนานมากแล้วความแย่ของมันเนี่ยคือว่ามันดังถึงขนาดที่มันถูกเอาไป apply แล้วก็ใช้งานกันจริงๆใน task ที่ไม่ควรจะถูกใช้งานในหลายๆสังคมเนาะอย่างที่นาวแมนเคยพูดถึงช่วงต้นไลฟ์เนาะว่าแบบเออบางทีเราเอาไปใช้เพื่อให้รู้จักคนที่แบบว่าเออเขามีอุปนิสัยยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนักกว่านั้นคือมันถูกเอาไปใช้ในการคัดคนซึ่งต้องบอกว่า MBTI ใช้คัดคนมันไม่มันไม่ถูกต้องเพราะว่าเขาเรียกไงเวลาเราคัดคนน่ะเราต้องการคนที่ทำงานได้มากกว่าคนที่มีแนวโน้มจะทำงานไม่ได้ <laughs> คือหมายถึงว่าการการคัด MBTI อ่ะ MBTI มันเป็นแค่ personality เนาะมันไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นทำงานได้ดีหรือไม่ดีหรือทำงานได้เก่งหรือไม่เก่งมันแค่บอกว่าบุคคลคนนั้นน่ะมีแนวโน้มที่จะทำแบบใดแบบหนึ่งซึ่งอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับงานก็ได้การที่เอาไปใช้ MBTI โดยเฉพาะการที่มาตรหรือความเที่ยงความตรงมันห่วยขนาดนี้ให้ทำสิบทีอาจจะอาจจะได้ไม่เหมือนเดิมแล้วก็ได้แล้วคุณจะเชื่อได้ยังไงว่าสิ่งที่คุณจะเอามาใช้คัดมันตรงนั่นแหละนั่นคือนั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไมเราถึงบอกว่า MBTI มันไม่ควรใช้โดยเฉพาะใน professional use มันไม่ควรถูกหยิบไป apply กับอะไรเลยแล้วก็ ไม่ได้พูดปั่นผ่าน คือมันมีคนที่หยิบไปใช้จริงๆ แล้วก็มีงานออกมาจริงๆด้วยนะ ถ้าเราจำไม่ผิดว่าแบบมันห่วยอะ ซึ่งโอเค ไอ้เรื่องงานนั้นเราไม่ได้จดมา ขอโทษ แต่ว่ามันมันถูกพูดถึงบ่อย แล้วมันก็มีการเอาไปใช้จริงๆ ทีนี้เรามาพูดถึงว่า <laughs> แล้วถ้ามันไม่ดีขนาดนั้นอะใช้อะไรแทนดี ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้มีงานวิจัย support ขนาดนั้นนะว่า เออ ใช้อันนี้ดีกว่าใช้ MBTI เท่านี้เท่านั้น หรือมีผลอะไรที่ออกมาดีเท่านี้เท่านั้นเนาะ แต่อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวบวกกับพื้นฐานของจิตวิทยาที่ทำให้เราเชียร์สิ่งนี้ สิ่งนั้นก็คือ Big Five Personality Test เนาะ พูดถึง Big Five กันนิดนึงว่า Big Five คืออะไรเนาะ อันนี้คือ Big Five Personality Big Five Personality เนี่ยไม่ได้ base ทฤษฎี Type Theory เนาะ Big Five เนี่ยจะ base on Trait Theory ก็คือมันจะวัดคนเป็นตัวเลข แล้วก็เป็นสเปกตรัม เพราะงั้นแล้วมันก็จะไม่ได้แบ่งคนออกเป็นแบบเป็นกลุ่มๆแบบเหมือนที่ MBTI ทำมาเนาะ ซึ่งมันก็จะมีเป็น ห้า ส่วนเนาะ เราเด็กจิตวิทยาจะชอบจำมันว่า Ocean ก็คือเป็น O C E A N ก็คือ Openness to Experience Consciousness Extraversion Agreeableness แล้วก็ Neuroticism ซึ่งไม่ต้องไปจำเลย ไม่ต้องสนใจด้วยซ้ำว่าว่ามันหมายถึงอะไร เพราะเดี๋ยวเว็บที่เราให้ดูเนี่ยมันมีแปลผลให้อยู่แล้วตอนเราทำเสร็จเนาะ ซึ่งสามารถเลือกได้เป็นทั้งอังกฤษแล้วก็ไทย คือมีหลายภาษาเลยมันถูกเอาไปใช้เยอะมาก เออ ซึ่งมีไทยด้วย แล้วเราอ่านคำแปลไทยแล้วก็ไม่แย่ขนาดนั้น มันจะ <laughs> ผมเคยเห็นอะไรที่แย่กว่านี้ แต่หลายๆคนที่เก่งอังกฤษแล้วเคยทำทั้งสองฝั่งก็จะบอกว่าเออมันก็ไม่ได้แปลได้ดีขนาดนั้นเหมือนกัน เออไม่ควรไม่ต้องไม่ต้องลงทะเบียนไม่ต้องอะไรเลยด้วย ก็แค่กดแล้วก็ทำไปเลย ซึ่งมันก็จะไอตัวเว็บที่เราให้ดูเนาะ มันจะมีตัวแปลอยู่แล้วว่าไอ้มาตรนี้หมายถึงอะไร มาตรนี้หมายถึงอะไร มาตรนี้หมายถึงอะไร คะแนนเท่านี้หมายถึงประมาณไหน คะแนนเท่านี้หมายถึงประมาณไหนอะไรเงี้ย แล้วก็มีมาตรย่อยให้อยู่ในนั้นเต็มไปหมดเลย ซึ่งดี เราว่าดีมาก เราว่ารู้สึกเราชอบความเป็น Big Five เพราะมันละเอียด แล้วมันเห็นเป็นตัวเลข มันจะมีอันนึงที่เราทำกันใน inlab เนาะ อันนี้ต้องบอกว่า Big Five เราเอามาเผยแพร่ให้คนใน inlab อยู่ <laughs> นานประมาณนึงแล้ว อันนี้คือผลของ MBTI ของใน inlab <laughs> ที่เราเคยทำกันเนาะ เออ จริงๆเราว่าเราจะทำตัวนี้เป็น Immaterial Science Paper ด้วย แต่ว่าค่อยๆทำไปเนาะ มัน มันเป็นตัวที่ต้องใช้เวลานิดนึง เออ เนี่ย อย่างเนี้ย อันนี้เป็นภาษาไทยเนาะ เขาก็มีห้ามาตรอย่างที่เราบอกเลย อารมณ์ไม่มั่นคง ความเปิดเผย เปิดรับประสบการณ์ใหม่ ความเป็นมิตร ความมีสติ อะไรเงี้ย นี่คือเอามาของหลายๆคนมาเทียบกันเนาะ มีเลเวลให้อะไรเรียบร้อย แล้วก็เขาก็บอกเลยอารมณ์ไม่มั่นคงหมายถึงอะไร อารมณ์ไม่มั่นคงหมายถึงแนวโน้มที่จะประสบกับความรู้สึกเชิงลบ อะไรเงี้ย แล้วก็อันนี้ก็คือบอกเป็นใหญ่ๆ บอกเป็นไอ้นี่เนาะ แต่เราว่ามันน่าจะดูของแต่ละคนได้ ไอ้อย่างนี้คือ Big Five ของเราเองเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นของคนคนเดียวอ่ะ มันก็จะพูดถึงว่าโอเค อารมณ์ไม่มั่นคงเป็นยังไงเนาะ แล้วก็บอกแปลผลมาให้คร่าวๆด้วยอารมณ์ไม่มั่นคงของคุณสูง บ่งชี้ว่ารู้สึกไม่สบายใจง่าย แม้กับความต้องการธรรมดาของชีวิต คนอื่นมองว่าคุณเป็นคนอ่อนไหวและมีอารมณ์ แล้วมีอารมณ์อะไรเงี้ย แล้วเขาก็อันนี้มีพูดถึงมาตรย่อยว่ามาตรย่อยเป็นยังไง มาตรย่อยแต่ละอันหมายถึงยังไง คะแนนที่สูงหมายถึงอะไร อะไรอย่างเงี้ย ก็บอกละเอียดทุกอันทุกมาตรย่อย แล้วก็เรารู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างที่จะนิ่งอยู่ประมาณนึงอะไรเงี้ย ตอนนี้เราทำ test มาส่วนตัวเราเองเราทำ test มาสองเดือนก็ค่อนข้างนิ่ง อีกหลายคนที่อยู่ใน lab เราก็เห็นสกอร์หลายๆอันก็ค่อนข้างนิ่งอะไรเงี้ย เออ อะไรประมาณนั้นนี่คือ Big Five Personality Test เนาะ สิ่งที่เราอยากให้ทุกคนลองเอาไปใช้ดู ลองเอาไปเล่นดูอะไรเงี้ย แล้วทุกคนจะไม่รู้ อาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันดีกว่า MBTI หรอก เพราะมันอ่านไม่ได้ง่ายขนาดนั้น แม้ว่ามันจะมีการแปลผลให้ทุกอันแล้ว คือก่อนหน้านี้มันมันอ่านยากกว่านี้พูดจริงๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้คือมันมันให้มันเป็นแค่สกอร์มาตรใหญ่ แล้วก็เราก็ต้องไปนั่งอ่านเอาเองหมายถึงมันไม่ได้มีครูแบบนี้ให้ว่าแบบเออแต่ละมาตรย่อยคืออะไรอะไรอย่างนั้นเราประเมินให้อย่างนี้เลยอะไรเงี้ยแต่ MBTI ก็อาจจะยังอ่านง่ายกว่าสำหรับทุกคนไปลองทำดูได้ แต่ก็โอเค สรุปก็คือว่ายังไงก็ตามอ่ะ personality test อะมันก็เป็นแค่ตัวแปรหนึ่งของคนเนาะมันไม่ใช่ทุกอย่างของคนนั้น คือการที่เขามีบุคลิกภาพในบางแง่มุมที่มันไม่ดีอ่ะมันไม่ได้หมายความว่าเขาจะทำงานไม่ได้ หรือเขาจะเข้าสังคมไม่ได้เสมอไปเนาะเออมันเป็นแค่แนวโน้มมันเป็นแค่ลักษณะนิสัยในช่วงเวลาหนึ่งมันไม่ได้หมายถึงมันปรับเปลี่ยนไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้หมายถึงการแสดงออกของคนนั้นเสมอไปด้วย ทุกคนเห็นว่าเราเป็นคน อารมณ์ไม่มั่นคงค่อนข้างมากเนาะทะลุร้อยอยู่คนเดียว โอเค ซึ่งเราก็ส่วนตัวเราก็ยอมรับเราเป็นคนอารมณ์ไม่ค่อยมั่นคง แต่มีอย่างหนึ่งที่เราอยากให้ทุกคนดู ก็คือเคสของคุณแสนแสนหวานนี่แหละ ไม่รู้อยู่ในแชทหรือเปล่า ก็คือว่าเขาเป็นคนที่มีค่าความโกรธยี่สิบ แต่เขาเป็นคนที่ <laughs> ไม่ออกไปซัดใครเลย ในขณะที่ผมกับคุณแมวที่มีค่าความโกรธสิบเก้า เท่ากัน ก็คือว่าพร้อมจะซัดกับทุกคน ในขณะที่ไอ้คนค่าความโกรธยี่สิบ พร้อมที่จะหยุดพวกเรา ในขณะเดียวกันก็มีอลิสที่มีค่าความโกรธยี่สิบ แล้วก็พร้อมจะซัดทุกคนเหมือนกัน เพราะงั้นแล้วนั่นไม่ได้หมายความว่าการมีค่าความโกรธที่เยอะจะหมายถึงการเป็นคนชอบซัดหน้าคนเสมอไป เพราะงั้นแล้วมันไม่ได้หมายถึงว่าการที่คุณมีค่าใดค่าหนึ่งเยอะ มันจะหมายถึงการแสดงออกนั้นๆเสมอไปเนาะ นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคน personality test ไม่ใช่ทุกอย่าง มันก็เป็นแค่ของอย่างหนึ่งที่บอกว่าคนนั้นเป็นคนประมาณไหน ไม่ได้หมายถึงสิ่งที่เขาทำ นั่นคือสิ่งที่อยากจะฝากไว้ แล้วก็ฝากถึง professional use ทุกคนนะครับ ถ้า convince หัวหน้าได้เมื่อไหร่ก็ช่วยยกมือไหว้แล้วเอา Big Five ไปใช้เถอะ <laughs> อย่าใช้ MBTI เลยนะขอร้อง คอนเทนต์ MBTI ก็ประมาณนี้แหละ ก็จะบอกว่าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เออกดติดตามไว้ให้ด้วยจะถึง ห้าร้อย Subscribe แล้ว ขอบคุณทุกคนมากที่ซับให้เรามาไกลขนาดนี้เนาะ จริงๆไม่คิดว่าจะมาได้ไกลด้วยความเร็วขนาดนี้ เออพูดจริงๆ ขอบคุณทุกคนมาก นั่นแหละ ใครอยากให้ทำคอนเทนต์ประมาณไหนที่เป็นสายของจิตวิทยาอีกก็บอกได้ พิมพ์ลงในคอมเมนต์ได้เนาะ รวมถึงว่าใครที่รู้สึกว่าแบบเออผมพูดอะไรผิดอ่ะก็บอกได้เหมือนกันเนาะ คนหน้ายิ้มอาจจะซัดหน้าได้ ใช่ใช่มันมันแบบนั้นมันแบบนั้น เออแค่อยากจะบอกว่าเอออยากให้คนที่มีความรู้มากกว่าผมมา correct ผมได้นะ อันนี้พูดจริงๆ เพราะว่าเราก็ใช้เวลาในการเตรียมอ่ะ คือใช้เวลาในการเตรียมนาน แต่เราไม่ได้มีความละเอียดในการเตรียมได้ขนาดนั้นด้วยความที่เราทำเป็น second job เนาะ อย่างที่ทุกคนรู้ เออบวกกับจริงๆเราเราค่อนข้างทิ้งห่างกับฝั่งของจิตวิทยามาค่อนข้างนานแล้ว แต่เรารู้สึกว่า MBTI เรื่องเรื่อง topic ของ MBTI เราเป็นอะไรที่เราอยากจะพูดถึง เราก็เลยพยายามไปหาข้อมูลมาทำเพื่อบอกกับทุกคนว่า <laughs> เลิกใช้สักที เออ ซึ่งเรารู้แหละมันทุกคนคงไม่เลิกใช้เพราะไอ้คลิปนี้คลิปเดียวหรอก เออ แต่ก็อยากจะเป็นเสียงหนึ่งที่ออกมาบอกให้คนวงนอกรู้เนาะว่ามันไม่ดียังไง ก็ประมาณนี้ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ ใครอยากให้ทำคลิปอื่นก็ ก็บอกในคอมเมนต์ ปิดคลิป